สุขสันต์วันปีใหม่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 ด้วยความใสที่สร้างไว้ในดวง ภัยทุกคนด้วยจริงใจตลอดปีตลอดไปจงสุขสรรเกิดมาสร้างบารมีจำได้ไหมตั้งแต่วันปีใหม่สร้างทุกวันให้ดูใจสอดใสงามในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ <จน S 3> พุทธศกรา2565นี้ ขออารัธนาคุณพระศรีรัตนาตรัยและมหาปูชนียาจารย์โปรดบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงผิวพรรณวันนะกผ่องใสไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้สบายทั้งกายสบายทั้งใจสดชื่นสดใสตลอดเวลา ขอให้มีสมบัติใหญ่เงินทองไหลามาที่มามีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องเอาไว้ใช้สร้างบาร,รมีอย่างไม่รู้หมดสิขอให้ครอ,อบครัวอบอุ่นอยู่เย็นเป็นสุขและเมื่อปฏิบัติธรรมคราใดก็ขอให้มีใจหยุดนิ่งเข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่ายมีความสุขอยู่กับพระรันาตนตรัยภายในตลอดทั้งวันทั้งคืน ขอให้มีกาใสใจหยุดนิ่งขอให้ดินเข้ากลางกลางความใสขอให้ได้องค์พระดวงภายในพระธรรมกายใสสว่างกระจ่างเทิน